วันนี้มาดูกันว่าแบรนด์รองอะน่าใช้หรือไม่น่าใช้กิฟเลยพวงมาลัย multifunction ครับนี่เลขไมล์แจ่มๆครับ หนึ่งหมื่นหกพัน โลเกียร์ธรรมดานะครับวิทยุพร้อมค่างวดเพียง แปดพัน คุณได้สี่ประตูไปครับ รถแบรนด์รองอะไม่น่าใช้จริงหรือเปล่าบางคนบอกว่าอย่าไปใช้เลยรถแบรนด์รองอะวันนี้มาดูกันว่าแบรนด์รองอะน่าใช้หรือไม่น่าใช้ใครมีความเห็นยังไงอะรบกวนคอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่ามันน่าใช้หรือเปล่ามาคันแรกคันนี้แบรนด์รองนะ มิตซูบิชิ Triton เครื่องยนต์เนี่ย สองจุดห้า ดีเซลรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน อ่ะมาดูความใหม่นะรถสีเทาผมเพิ่งได้มาเลย กิฟกริปเดิมๆบางๆและที่สำคัญนะปีก็ใหม่ไมล์ก็น้อยและผมก็มองว่าแบรนด์รองรุ่นเนี้ยช่วงล่างเขาดีมากนะ เขาทำมาเนี่ยบอกเลยใครที่หาไปทำกินนะหรือเอาไปใช้งานนะเนี่ยคันเดียวเนี่ยจบมาดูภายในรถไมล์ หมื่นหกพัน ดูดิครับกิฟเลยกิฟเลยพวงมาลัย multifunction ครับนี่เลขไมล์แจ่มๆครับ หนึ่งหมื่นหกพัน โลเกียร์ธรรมดานะครับวิทยุพร้อมเบาะผ้าไม่มีขาดไม่มียับไม่มีเสียทรงเนี่ยครับแบรนด์รองดูดิครับเปิด cab ได้แล้วด้วยนี่ อย่างสวยนี่อ่ะดูด้านหลังครับแม็กไลเนอร์มิตซูบิชิครบๆเลยนะ ครบๆเลยนะเนี่ยใครหาไปทำกินนะ งบไม่เยอะ แต่อยากได้ปีใหม่ไมล์น้อยนี่ข้อดีของแบรนด์รองนั่นถือว่าหนึ่งข้อแล้วได้รถปีใหม่ได้รถไมล์น้อยแต่ผ่อนไม่แพงอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันดูครับ เดิมทุกจุดคันนี้เดิมทุกจุดเนี่ยครับน็อตไม่มีแกะฝาเดิมนี่ดูครับคันหน้านะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดเบ้าชงเบ้าโชคทุกอย่างเดิมหมดเอเบเวสมีให้เรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่ใหม่กิ๊บอย่างเนี้ยครับพี่ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ดพัน ผมถามหน่อยไปซื้อแบรนด์หลักอะได้รถปีอะไรรู้ไหม สองพันสิบเจ็ด ต่างกันห้าปีมาคันต่อไปเป็นสี่ประตูครับ คันนี้มิตซูบิชิ Triton เครื่องยนต์ สองจุดห้า Ralliart เป็นชุดแต่ง Ralliart ทุกคนดูชุดแต่ง Ralliart รอบคันนะลงแม็กใส่ยางมาให้ชุดหนึ่งโคตรหล่อจัดส่งมาเรียบร้อยคันนี้ยังสวยเลยแล้วมาดูครับหัวจกดำนะ Ralliart แท้นะบอกเลยว่าคันนี้ใครพลาดแล้วจะเสียใจสี่ประตูผ่อนน้อยๆมาแล้วนี่ เลขไมล์ สองหมื่น โล ติดจอ Android มาให้แล้วเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดาเบาะผ้าเอาด้านหลัง พื้นที่จะใส่ดูดิโคตรหล่อเลยคันนี้บอกตรงว่าหล่อมากดูครับภายใน เลี่ยมกิฟอ้าวมาดูแม็กไลเนอร์เดิมไม่เดิม Ralliart แท้เดิมโรงงานทุกจุดครับมา ห้องเครื่องห้องเครื่องดูห้องเครื่องหน่อยเดิมไม่เดิมดูห้องเครื่องครับ บอยรถบ้านก็ยังเน้นย้ำอยู่ว่าซื้อแค่รถสวยมาขายเท่านั้นอ้าวดูครับน็อตไม่มีขยับครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมคันหน้าไม่มีเปลี่ยนอาร์คคมๆเลยนะอาร์คคมๆทุกจุดเลยนะไม่มีจางเลยนะเนี่ยครับผมว่านะคันนี้ ราคาเนี่ย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่างวดเพียง แปดพัน คุณได้สี่ประตูไปครับ แต่ถ้าคุณมีเงินอยู่ แปดพัน เนี่ยคุณซื้อแบรนด์หลักอ่ะคุณจะได้แค่ปีประมาณ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ผ่อน แปดพัน แต่ยังได้ปีใหม่เนี่ยผมว่าเนี่ยคือข้อดีนะของรถแบรนด์รองแล้วพอเวลามันใช้งานจริงๆเนี่ยเผลอๆนะมันจะใช้งานเนี่ยดีกว่ารถแบรนด์หลักด้วยลองคอมเมนต์ให้บุมหน่อยครับว่าสรุปแล้วรถแบรนด์รองน่าใช้หรือไม่น่าใช้ครับใครสนใจคันไหนติดต่อบูมบอยรถบ้านนะครับรู้จักแล้วจะรักเอง